สวัสดีครับ นี่คือช่องกิ่งก้านใบนะครับ วันนี้จะมาปลูกมะนาวกันนะครับผม นี่คือมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้ในเข่งนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มออกดอกออกผลบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ปลูกได้ไม่นานนะครับ กิ่งก็จะยังไม่เยอะครับผม อ่า ตัวนี้ผมไม่ได้เก็บผลไว้ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเด็ดทิ้งครับ ส่วนดินที่ใช้นะครับก็จะเป็นดินถุงนะครับ แต่ว่าจะนำมาผสมวัตถุดิบต่างๆครับ เช่นมะพร้าวสับ แกลบดิบ แกลบดำ หรือว่าวัสดุที่หาได้ทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือต้นในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีแตกขึ้นมาหลายกิ่ง แล้วก็ตอนนี้เริ่มออกผลเยอะแยะเลยครับ แป้นพิจิตรหนึ่งจะออกผลบริเวณปลายของกิ่งครับผม อ่า อันนี้ก็จะมีลองนับดูนะครับ ก็จะมีหลายผลเหมือนกันประมาณสิบกว่าผลนะครับ ตอนนี้น่าจะเกือบๆยี่สิบผลเลยทีเดียว อ่า ลูกขนาดนี้นะครับ ยังเขียวๆอยู่ก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ ก็จะรอให้มันเป็นสีเหลืองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเด็ดเนี่ยมันก็จะหลุดมาง่ายๆนะครับผม ถ้าลูกที่สุกแล้วนะครับ มันก็จะมีเปลือกบางแล้วก็น้ำออกเยอะนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ ก็คือไม่มีโรคแคนเกอร์นะครับ หรือว่าทนต่อโรคแคนเกอร์นะครับ อันนี้ผมปลูกมานานแล้วครับ ก็ไม่มีโรคแคนเกอร์เลยครับอ่าแต่เคยปลูกอีกอีกพันธุ์หนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเมื่อมันติดโรคแคนเกอร์นะครับ ก็จะมันจะติดไปตลอดนะครับ มันจะรักษาไม่หาย แต่ต้นนี้คือไม่เห็นเลยครับผมอ่าอันนี้ลูกนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับวันนี้จะมาปลูกอีกต้นหนึ่งครับผม อันนี้เป็นต้นที่หาได้ในปัจจุบันก็คือพันธุ์ทูนเกล้าไร้เมล็ดครับ ส่วนพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับ ก็เลยนำต้นนี้มาปลูกใหม่ครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะต้นมันใหญ่นิดนึงครับ การเตรียมดินนะครับก็จะใช้หลักๆก็คือจะเป็นดินถุงที่ซื้อมาครับ แต่ว่าเราต้องมาผสมวัตถุดิบอื่นๆนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นพวกแกลบดิบ แกลบดำ มะพร้าวสับ และขี้วัวนะครับ ส่วนวัตถุดิบวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่เราหาได้ครับผม อาจจะเป็นพวกใบไม้ พวกเป็นหญ้า หรือว่าพวกเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผมก็ได้เคยซื้อปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาใส่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเรามีอะไรในตอนนั้นครับผม อ่า นี่เราคว่ำกระถางครับ แล้วก็พยายามดันออกมานะครับ อย่าให้ดินดินร่วงนะครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะปลูกได้ยังไม่นานนะครับ ทีนี้รากเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็ดินมันก็จะหลุดออกมาเยอะนะครับ อ่า ทีนี้หลังจากนั้นก็จะใส่ดินให้เต็มนะครับ จะสังเกตว่าผมจะใส่ดินค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลูกมะนาวในเวลานานๆเนี่ยมันดินเนี่ยก็จะยุบลงเรื่อยๆนะครับ ประมาณหนึ่งปีเนี่ยมันก็จะยุบลงไปอีกนะครับ จากจากปัจจุบัน ผมจึงพยายามใส่ดินให้ค่อนข้างสูง ทีนี้ถ้าเราใส่ดินต่ำตั้งแต่แรกเนี่ย เวลาปลูกไปมันก็จะต่ำแล้วก็พื้นที่ของของรากนะครับ มันก็จะน้อย พอพื้นที่รากมันน้อยเนี่ย ลำต้นก็จะน้อยกิ่งก็จะน้อยครับผม แล้วก็ผลของ เราก็จะน้อยด้วยนะครับผม อ่านี้พยายามใส่ดินให้แน่นนะครับ ถ้าใครที่ปลูกลงดินนะครับ จะเห็นว่า จะมีผลเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี้เราปลูกในพื้นที่ที่จำกัด มันก็คือมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ปลูกแล้วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยรากมันก็จะน้อยนะครับ ให้หากิ่งไม้มาค้ำแล้วก็มัด กันมันกันมันล้มนะครับผม เพราะว่าบางทีรากมันออกมา เริ่มยาวนะครับ แล้วก็โดนลมพัดเนี่ยแล้วก็ ทำให้รากมันขาด พอรากขาดเสร็จเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ทีนี้ต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตนั่นเองครับผม ข้อดีนะครับของการนำมะนาวไปปลูกในเข่งหรือในกระถางนะครับ ก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายต้นมะนาวได้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปไว้ในโรงรถก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำการงดน้ำ เพื่อที่จะเร่งดอกของของต้นได้นะครับ หรือบางคนครับก็ปลูกเพื่อขายนะครับ ก็คือเขา ไปปลูกในกระถางนะครับ แล้วก็เร่งให้เกิดดอกเกิดผลเยอะๆนะครับ เมื่อเกิดผลเยอะๆเนี่ยก็เขาก็จะนำไปขาย ทีนี้ เมื่อมีผลเยอะๆเนี่ยเขาก็สามารถขายได้ราคาดีนะครับ อาจจะหลายร้อยหรือว่าถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ผมจะเด็ด ยอดทิ้งแล้วก็ส่วนที่เป็นผลนะครับ เล็กๆผมก็ทิ้งเหมือนกัน เพราะว่า ช่วงแรกนะครับ ผมต้องการให้ต้นมันเจริญเติบโตไปก่อนนะครับ ให้มัน แตกกิ่งไปเยอะนะครับ หลังจากลงกระถางนะครับ พยายามรดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณเดือนแรก แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถ ปล่อยไว้ได้นะครับ เพราะว่ารากมันก็จะเริ่มยาวแล้วครับผม ก็อย่าลืม โรยแกลบหรือว่าเป็นฟางก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรักษาความชื้นนะครับผม หลังจากนี้ก็ รอมันเจริญเติบโตได้เลยครับ มะนาวนะครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ขอแค่ เรามีเวลาดูแลมันเรื่อยๆนะครับ มันก็จะให้ผลผลิตต่อเรานะครับ เราจะได้ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เป็นการประหยัดเงินให้กับครัวเรือนนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ